สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันไกด์มุจรินค่ะ วันนี้จะนำพาท่านมาเที่ยววัดสวยๆงามๆ ซึ่งเป็นอารามหลวง แห่งที่ 7 ของเชียงใหม่ค่ะ เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดสามัญ เหตุที่ชื่อวัดป่าดาราภิรมย์เนี่ยค่ะ เนื่องจากเดิมเนี่ยที่ตั้งนี้เป็นป่าช้าค่ะ ตั้งอยู่ข้างหลังของสวนเจ้าสบาย ซึ่งเป็นที่ตั้งของตำหนักของท่านเจ้าแม่ดารารัศมีค่ะ แล้วดาราภิรมย์ก็คือนำมาจากชื่อของท่านดารารัศมีค่ะ สถานที่ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สถานที่ก็หาง่ายมากค่ะ เดินทางเส้นเชียงใหม่ฝางหรือถนนโชตนา เมื่อท่านมาถึงหน้าอำเภอนะคะ เลี้ยวซ้ายกิโลกว่าๆก็จะเข้าถึงวัดนี้แห่งนี้แล้วค่ะขอบคุณ
มาค่ะ มาดูกันต่อนะคะ พาไปชมในตัวอุโบสถหลังใหญ่ค่ะ ในอุโบสถหลังใหญ่นะจะเห็นว่าเสาเนี่ยลงรักแล้วก็ปิดทองด้วยนะคะ ซึ่งคล้ายๆกับหอคำหลวง เหตุเนื่องด้วยจากที่ตระกูลช่างตระกูลเดียวกันนะคะ ได้แสดงฝีมือไว้สองแห่งนี้ค่ะ มีพระบรมฉายาลักษณ์ของเจ้าแม่ดารารัศมีรัชกาลที่ 5 ค่ะ โออาสวยงามวิจิตรสิการสวยงามมากนะคะ นอกจากข้างในสวยงามแล้วนะคะ ข้างนอกก็วิจิตรพิสดารค่ะ แล้วมองดูกันรอบๆนะคะ มีความสุขกันนะคะ ขอบคุณค่ะ